ตอ
ตอ
อิ
อิ
ติ
ปิ บออีบิ
ปะปอปาลูกปอปาออกเสียง
ปอ อี
ปิ
ปิ
โอเคชี้ไว้
ปออีกิ
ถอ
ถออีทิสออี
นั่งดีลูกนั่งตัวตรง
สิ ป
บอ
บออีบิ
อิบิอ่ะต่อไปลูก ต่อไปเป็นสระอุลูก
ดออุดุ
เอาวางลงก่อนลูกวางลง ดอ
ดออุดุ
อุดุ
หอ
จอ
หอ
จอจานลูกจอจาน
จอ อุจุ
สอ
สออุสุหออุ
พออันนี้เป็นผอพึ่ง
หอ อุผุ
อ่าผออุผุใช่ลูก ต่อไปเป็นสระอะก่อนลูกสระอะก่อน
กออะกะ
กะ
จออะจะปออะปะอ
อ
อะอะ
อะอะโอเคลูก ต่อไปเป็นอุลูกอ๋ออันนี้อ่านแล้ว อันนี้อ่านแล้วโอเค ต่อไปเป็นสระอลูกกอ
กออ
เกาะ
ชออ
จอจอจาน
ชอ
จอ
จออจอดออดอ
หออันนี้เหรอหอ
หออหอ
ใช่ลูกอ่ะเป็นสยังเป็นสระออยู่ลูกเป็นสระออยู่
ตออตอ
ต่อใช่ลูก
ชออชอ
ชอ
สออสอ
ครับ ต่อไปเป็นสระเอะลูกสระเอะนะ
ซอเอะ
ต่อเต่า
ตอเอะเตะ
ใช่
กอเอะเกะบอเอะเบะอเอะเอะ
ครับ ต่อไปลูกสระแอะลูกสระแอะ
กอแอะแกะ ตอแอะแตะ บอแอะแบะปอแอะแปะ
นะชอ
ชอแอะแชะ สอแอะแสะหอแอะแหะ